สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการพระคำนำชีวิตเช้านี้จะอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่30ข้อที่1นะครับปฐมกาลบทที่30ข้อที่1นะเป็นเรื่องราวของยาโคบ แล้วก็ยาโคบเองก็มีภรรยาทั้งหมด4คน นะคนแรกก็คือเลอา นะพอเลอามีบุตรคนที่2ก็คือราเชลเนี่ยพระคัมภีร์บันทึกว่าเกิดการอิจฉา นะราเชลอิจฉาพี่สาวตัวเองที่พี่สาวตัวเองมีบุตรแต่ตัวเองไม่มีบุตร นะครับเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าในสมัยนั้นเนี่ยการมีบุตรหรือการไม่มีบุตรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับถ้าผู้หญิงคนไหนที่ไม่มีบุตรนั่นหมายความว่าการอวยพรของพระเจ้าไม่ได้มาถึงคนนั้น หรือผู้หญิงคนนั้นอาจจะต้อง ถูกคำแช่งสาปอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมีบุตรได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นางราเชลอิจฉาก็มีน้ำหนักพอที่จะอิจฉาพี่สาวของตัวเอง แต่ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยหลายครั้งเราก็อิจฉาแบบไม่มีน้ำหนัก ใช่ไหมฮะหลายครั้งเราดำเนินชีวิตเราก็ จะอิจฉาเขาบอกว่าเที่ยวอิจฉาคนนู้นคนนี้นะครับเพราะอะไรครับอย่างน้อย3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือว่าเรามักเปรียบเทียบ กับคนอื่น นะครับซึ่งการเปรียบเทียบเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าเรา มันก็จะเกิดสิ่งดีกับชีวิตของเราถูกไหมฮะ แต่หลายครั้งไม่ใช่หลายครั้งส่วนใหญ่ เรามักเปรียบเทียบกับคนที่มีมากกว่าเรา นะครับถ้าเราขับรถเก๋ง โตโยต้าเราก็จะไปเปรียบเทียบกับคนที่ขับรถ BM รถเบนซ์หรือรถวอลโว่อะไรประมาณนี้นะครับแต่เราไม่ มองกลับไปว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ไปเปรียบเทียบกับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ นะครับก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั่นคือการที่เรา มักชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น นะครับและเราก็มักเปรียบเทียบกับคนที่มีกว่าเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับเราถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบนะครับผมแนะอย่างนี้ก็คือว่าถ้าเราจะอยากจะเปรียบเทียบให้เราเปรียบเทียบกับตัวเราเอง นะครับอาจจะเป็น1ปี2ปี3ปีมองย้อนกลับไปในอดีตว่า สภาพความเป็นอยู่ของเราสถานะ ต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่ออดีตกับปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างไร ดีขึ้นหรือไม่นะนั่นคือต่างหากที่เราควรจะเปรียบเทียบถ้าดีขึ้นเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรชีวิตของเราแต่ถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง นะครับที่เราจะต้องพิจารณาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงไม่ดีขึ้น นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องที่สอง ที่เรามักเกิดการอิจฉานั่นคือเราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเรามี นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าเรามักที่จะ มองคนอื่น ก็ย้อนกลับไปประการแรกก็คือว่าเรามักเปรียบเทียบคนอื่น แล้วก็เกิดทำให้ เราเองไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่เรามี นะจริงๆแล้วต้องบอกงี้ว่าหลายครั้งเรามักมอง ประเภทของวัตถุ นะหรือจำนวนของวัตถุหรือจำนวนของทรัพย์สินที่มี นะแต่หลายครั้งเราไม่ได้มองว่าสิ่งที่เรามีนั้นเหมาะสมกับชีวิตของเราหรือไม่ นะผมมีความคิดอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่เหมาะสมสำหรับชีวิตของเรา นะซึ่งสิ่งที่เหมาะสมสำหรับชีวิตของเราเนี่ยอาจจะมีมูลค่านิดเดียวเอง หรืออาจจะมีคุณค่าสู้กับคนอื่นไม่ได้ นะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะสู้กับคนอื่นไม่ได้แต่ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้และยอมรับก็คือว่าพระเจ้าให้สิ่งที่เหมาะสมสำหรับชีวิตของเรา นะประการที่3การอิจฉาเนี่ย เพราะว่า เราไม่เรียนรู้ในการรอคอยเวลาของพระเจ้า ถ้าเราดูชีวิตของราเชลนะเมื่อราเชลมีลูก เมื่อถึงเวลาที่ราเชลมีลูก ลูกราเชลคือใครครับคือโยเซฟใช่ไหมเราก็เรียนรู้ต่อไปว่าโยเซฟเนี่ยเป็นคนที่มีความสำคัญ กับชนชาติอิสราเอลเป็นอย่างมาก นะพระเจ้าเตรียมโยเซฟไว้ในเวลาที่เหมาะสม นี่ตรงนี้สำคัญนะครับพระเจ้าเตรียมโยเซฟไว้ในเวลาที่เหมาะสม นะครับ ผมมีคำถามว่าถ้าพระเจ้าให้ราเชลคลอดโยเซฟก่อน เวลาที่เกิดขึ้นจริง2ปี จะเกิดอะไรขึ้น หรือหลังจากนั้น2ปี นะครับจะกระทบกระเทือนกับหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย เพราะประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้ต่อไปก็คือว่าหลังจากนั้นหลังจากที่โยเซฟถูกขายไปอียิปต์เนี่ยมีการ อุดมสมบูรณ์7ปีใช่ไหมครับแล้วก็การกันดารอาหาร7ปี นะครับพระเจ้าก็เตรียมโยเซฟไว้เพื่อจัดการกับวิกฤตครั้งนี้โดยเฉพาะ นะครับถ้าเวลาการเกิดของโยเซฟคลาดเคลื่อนไป จะช้าหรือจะเร็วก็ตามเนี่ย วิกฤตครั้งนี้ พระเจ้าอาจจะต้องหามือใหม่มาแทน <laughs> ใช่ไหมอาจจะไม่ใช่คนที่ชื่อโยเซฟ นะครับแต่เราก็เรียนรู้ว่าพระเจ้าก็เตรียมชีวิตโยเซฟไว้สำหรับการนี้โดยเฉพาะ นะครับนั่นคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเช่นกัน นะครับหลายครั้งเราก็มองว่าทำไมเรายังไม่ได้ในสิ่งที่คนอื่นมี เราก็จะอิจฉาคนอื่นแต่ให้เราเรียนรู้ในการรอคอยเวลาของพระเจ้า นะครับเวลาของพระเจ้าเหมาะสม อย่างที่สุดนะครับสำหรับเราแต่ละคน นะครับซึ่งโอเคแน่นอนที่สุดณเวลานี้เราไม่รู้หรอก และเราก็ไม่เข้าใจด้วย ครับเราก็จะสงสัยเราก็จะตั้งคำถามเราก็จะมองคนอื่นว่าทำไมคนนี้มีคนนี้เราไม่มี นะครับแต่เชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าพระเจ้าก็มีเวลาของพระองค์ในการเตรียมสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเราในเวลาที่เหมาะสมด้วย นะเพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจในสิ่งที่ กล่าวไปข้างต้น ความอิจฉาจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะความอิจฉาจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเราถึงแม้ว่าความอิจฉาจะ อาจจะไม่ได้เป็นบาปที่ร้ายแรงนัก พูดคำนี้ก็ไม่ถูกใช่ไหมเพราะว่าบาปก็คือบาป แต่ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงสิ่งเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันก็สามารถที่จะบั่นทอนจิตใจของเราได้ นะครับสามารถที่จะ นำพาเราไปสู่ การบาปอย่างอื่น นะครับนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังแล้วก็มีจิตใจที่ไม่อิจฉาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับในสิ่งที่คนอื่นได้รับก็ตาม นะเพราะฉะนั้นให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องในการมีความสัมพันธ์กับคนอื่น นะครับใน อาจารย์เปาโลบอกว่าให้เราชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีกับคนที่ มีความชื่นชมยินดีนะเพราะนั้นมันกับว่าเราก็แสดงความยินดีด้วยกับสิ่งที่เขามีแต่ว่าเราก็คงไม่ไปอิจฉาว่าทำไมเราไม่มี นะเพราะอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ก็คือว่าเราก็สิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาเราไปสู่การ กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อไป นะเพราะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่จะให้เรามีจิตใจในการที่จะ วางใจในพระเจ้านะว่าพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างในชีวิตของเราในเวลาที่เหมาะสม นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ